ข้อ 9ครับบอกว่าพ่อค้าติดราคาจักรยานคันหนึ่งไว้1,200 บาท ติดราคาไว้ นั่นคือ ราคาป้าย ให้ลูกค้าเห็นโอเคไหมครับ นะพ่อค้าไม่มีทางบอกหรอกว่าต้นทุนที่เขาซื้อมาจากโรงงานน่ะเท่าไหร่ เราไม่มีทางรู้ ตกลงตรงนี้คือราคาป้าย ราคาป้ายเนี่ย มันก็จะมาจาก ต้นทุนที่เขาซื้อมาที่เขาปิดบังไม่ให้ลูกค้ารู้อะ ไปรวมกับกำไรที่เขาอยากได้ เช่นถ้าต้นทุนที่เขาซื้อมา700แล้วเขาอยากจะได้กำไร500เขาก็จะไปแปะป้ายราคาว่า700บวก500ได้1,200งั้นตั้งราคาป้ายเป็น1,200งงงไหมลูก โอเคอันนี้สมมุติเฉยๆนะ เรายังไม่รู้นะว่าต้นทุนเป็นเท่าไหร่นะเขาบอกราคาเนี้ย1,200เนี่ยนะ จะได้กำไร 20% สรุปกำไรคือ 20% ของต้นทุนนะครับ ประโยคนี้บอกให้รู้ว่ากำไร จะเท่ากับ 20% ของต้นทุน แต่ถ้าลูกลดราคามันลง ถ้าเจ้าของร้านเขาลดราคามันลงเขาก็จะได้กำไรไม่ถึง 20% ถ้าเขาลดหนักเกินไปอาจจะไม่ได้กำไรเลยก็ได้อาจจะขาดทุนไปเลยก็ได้ โอเคนะ งั้นการที่จะได้กำไร 20% เนี่ยเขาต้องขายให้ได้ราคานี้เท่านั้น โอเคนะ อ่ะ มันทำให้ราคาขายขอโทษราคาป้ายครับมันทำให้ราคาป้ายเนี่ยกลายเป็น 120% ของต้นทุน มันมายังไง มันมาจากต้นทุน คือ 100% บวกตัวกำไรไปอีก 20% เนี่ยราคาป้ายเนี่ย เพราะฉะนั้นราคาป้ายก็เลยกลายเป็น 120% ของต้นทุน ลูกอ่านลูกเห็นประโยคนี้ลูกควรรู้ทันทีเลยลูกควรรู้ตรงนี้เลย ว่าราคาป้ายจะกลายเป็น 120% ของต้นทุนแล้ว งงๆไหมครับ เห็นข้อความนี้เนี่ยเห็นที่เขาบอกว่ากำไร 20% ลูกต้องรู้ทันทีละว่าราคาป้ายจะกลายเป็น 120% ของทุน ไอ้ 100% นั้นมาจากตัวต้นทุนครับ เคลียร์นะ เพราะฉะนั้นราคาป้าย จะเท่ากับ 120% ของต้นทุน ข้อนี้เขาอยากรู้ว่า พอตอนช่วงปีใหม่เนี่ยเขาลดราคาจักรยานลง 10% พ่อค้ายังคงได้กำไรเท่าไหร่ งั้น ถ้าอยากรู้กำไรมันก็ต้องรู้ทุนก่อน เราจึงใช้ประโยคนี้ครับ แก้หาต้นทุนครับ ประโยคสีแดงที่ครูเขียนมาเนี่ย แก้หาต้นทุน เพราะราคาป้ายลูกรู้แล้ว ราคาป้าย 1,200 120% ก็120ส่วนร้อย ของก็คูณ กับตัวต้นทุน ซึ่งเรายังไม่รู้ เอาแค่นี้ก่อน งงๆไหมลูก ครูกำลังสลับฝั่งเฉยๆ เห็นไหมครับ สลับฝั่งกันเหมือนอย่างเงี้ย สลับฝั่งกันแค่นั้น ไม่ได้ย้ายข้างไม่ได้อะไรนะลูก แค่สลับฝั่ง ที่ไม่พอเดี๋ยวที่ไม่พอ ของไว้ตรงนี้นะ สลับฝั่งครับเป็น120ส่วน100คูณทุน เท่ากับ 1,200 แล้วลูกก็ย้ายข้างครับให้เหลือแต่ต้นทุนครับ ลูกย้ายข้าง ลูกก็ต้องย้ายตัวนี้มา อยู่ฝั่งซ้ายมันคูณด้วย120ส่วน100พอย้ายข้ามฝั่งมาก็ต้องคูณด้วยส่วนกลับครับ จึงคูณ100ส่วน120เอาแค่นี้ก่อนงงๆไหมครับ งงไหมลูก ตัดพอเนาะ ตัวนี้ตัดตัวนี้ได้10 10ไปคูณ100ก็1,000เพราะฉะนั้นลูกจะรู้ต้นทุนละ ต้นทุน 1,000 บาทครับ แล้วเขาบอกว่าพอถึงตอนปีใหม่พอถึงช่วงปีใหม่เขาลดราคา 10% ทำให้ราคาที่เขาจะขายได้จริงๆ จะเหลือ 90% ลด ราคา 10% ราคาเดิมเราถือเป็น 100% ราคาเดิมถือเป็น 100% ราคาเดิมในตอนนี้ก็หมายถึงไอ้ตัวราคาป้ายนั่นแหละครับ เด็กๆอาจจะสับสนว่าเอ๊ะครูครับราคาป้ายมันไม่ใช่ 120% เหรอครับ นี่มันคนละ step แล้วครับ คนละขั้นแล้วครับ คนละขั้นแล้วครับ การลดราคาเนี้ยมันลดลงจากราคาป้ายใช่ไหมครับ จะเพิ่มหรือจะลดก็ตาม มันจะถือเอาค่าเดิมเป็น100%เสมอ ดังนั้นมันลดลงมาจากราคาป้าย เวลาเนี้ยมันจะมองราคาป้ายเป็น100%แล้วครับ โอเคนะ อ่ะ ราคาป้ายจะถูกมองเป็น100%ราคาป้ายไอ้เจ้า1,200 บาทนี่แหละ ถือเป็น100%นะครับ เพราะมันเป็นค่าเดิมครับนะ เนี่ยอันนี้คือค่าเดิม เพิ่มลดมันเทียบอยู่กับค่าเดิม ค่าเดิมถือเป็น100%พอลดลง 20% ขอโทษลดราคา 10% ทำให้ราคาขายจริงๆ เพราะฉะนั้นราคาที่จะขายจริงๆ ก็เลยเป็น 90% ของราคาเดิม ก็คือของราคาป้าย ราคาเดิมคือราคาป้าย ถ้ายังไม่ถึงช่วงปีใหม่เนี่ยใครจะมาซื้อก็ต้องซื้อตามราคาป้ายเพราะยังไม่มีการลดราคาโอเคไหมครับ แต่ถ้าใครมาซื้อตอนช่วงปีใหม่ตอนนั้นเขามีโปรโมชั่นลดราคาแล้ว งั้นราคาป้ายก็คือราคาเดิมนะครับตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวขออธิบายที่มาของไอ้เจ้า 90% นี้ก่อน เกิดจากราคาเดิม 100% ลบด้วยส่วนลด 10% มันถึงได้เหลือ 90% ก็คำนวณเลยครับ 90% 90 ส่วน 100 ของเป็นคูณราคาป้าย 1,200 12 908 แล้วเติมศูนย์ไปตัวหนึ่ง จากต้นทุน 1,000 บาท จากต้นทุน 1,000 นะครับ ปีใหม่ขาย ราคา1,080 บาท ลูกก็ยังมีกำไรไหม ต้นทุน1,000ปกติขาย1,200ก็จะได้กำไร200แต่พอปีใหม่เนี่ยเขาลดราคาเหลือ1,080ยังมีกำไรเหลือไหมลูก ยังเหลือ แต่ว่ากำไรมันลดลงใช่ไหมเออ เพราะฉะนั้นยังมีกำไร ก็1,080ลบด้วยต้นทุน1,000ก็ยังเหลือกำไรอยู่80 บาท